องครักษ์ตอนที่46ทุบหม้อจมเรือ อินฉีพลันรู้สึกผิดหวังนิดๆถามอย่างหยอกเย้าว่ากระทั่งเจ้าก็ดูไม่ออกหรือทั่วปะเฟิงมีเสียงอินฉีลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางเหมือนยกภูเขาออกจากอกทำอะไรของเจ้านะทั่วปะเฟิงยิ้มพลางก้าวไปข้างหน้าไปหาชุดนี้มาจากที่ใดกันยืนอยู่ตรงนั้นอย่าเข้ามาอินชีกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์นักเห็นทั่วปะเฟิงในสภาพราวกับหมาป่าแล้วเขาก็กลัวว่าอีกฝ่ายจะเข้ามาทำรุมร่ามหากอีกฝ่ายเข้ามากอดและจูตี้เผอิญมาเห็นฉากนี้เข้าเกรงว่าคงจะเป็นเรื่องใหญ่คับฟ้าแน่ข้าแค่แต่งตัวเป็นผีตั้งใจจะมาคุยกับฝ่าบาทสักสองสามประโยคเจ้าออกไปก่อนเถอะ ทั่วป้าเฟิงมองอินชีอยู่สักพักจู่ๆก็กล่าวขึ้นว่าตอนที่ข้าเข้าจวนอ๋องครั้งแรกหวังเฟยก็แต่งตัวเช่นนี้ช่างเหมือนยิ่งนะขอโทษนะอินชีที่ศิษย์พี่ดูเจ้าไม่ออกแล้วเขาก็พูดต่อว่าเมื่อตอนเย็นศิษย์พี่หาตัวเจ้าทั่วทั้งวังหลวงเลยอินชียิ้มพลางเอ่ยอย่างเย็นชาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กยังไม่รู้อีกหรือว่าข้าจะรอเจ้าที่ไหนข้าไปดื่มสุราที่จวนของจูเฉียนมา บรรยากาศระหว่างทั้งคู่ปกคลุมด้วยความเงียบ อันน่าอึดอัดใจอีกครั้งไม่นานหลังจากนั้นเสียงของซันเป่าก็ดังมาจากนอกพระตำหนักตามมาด้วยเสียงของจูตี้เอะอะโวยวายชัดเจนว่าเมาไม้แล้ว หายหัวหายไปไหนกันเห็นเจ้นเป็นอะไรกันหมดตามไปตามตัวมาให้ข้าอินชีรีบเอ่ยเจ้าไปเร็วทั่วพระเฟิงยังคงมีเรื่องที่อยากจะพูดจึงยืนอยู่ในพระตำหนักบรรทมทว่าอินชีก็รีบโบกมือเหมือนไล่สุนัขอีกครั้งไปสิ ทั่วพระเฟิงเดินไปข้างหน้าต่างด้วยความไม่พอใจก่อนจะปีนออกไปอย่างเงอะเงอะงะงะอินชีทั้งขบขันทั้งปวดใจหันกายหลบอยู่หลังฉากบังลมกั้นลมหายใจรอคอยไม่นานซันปักก็ประคองจูตี้เดินโซเซเข้ามาจูตี้ตรัสสั่งว่าเจ้าส่งคนออกไป ขวางน้อง17ไม้ลากตัวมันกลับมาความกลัวผุดขึ้นในใจอินชีจูเฉียนจะไปคืนนี้เลยหรือแล้วซันเป่ามีอำนาจอะไรถึงสามารถเคลื่อนย้ายทหารรักษาพระองค์ได้ซันเป่ารับคำมาอยู่ก่อนจะค้อมกายกราบทูลลาจูตี้เอนพระวรกายลงบนเตียงมังกรในสภาพเสื้อผ้ายับเยินจากนั้นก็ทรงถอนหายใจดัง ออกมายาวๆทรงยศพระบาทขึ้นถีบขันทีที่เข้ามาปฏิบัติจนล้มขมำแล้วตะคอกใส่ว่าไสหัวไปจากนั้นจูตี้ก็ทรงครุ่นคิดก่อนจะตรัสถามออกมาว่าเรียกซงอีอินชีมาหลังจากคนทีคนนั้นออกไปอินชีรออยู่อีกสักพักถึงโบกแขนเสื้ออย่างเงียบเชียบชัดมีดปีกกระจัดออกไปดับไฟทั้งห้องเหลือเพียงแสงจันทร์เย็นอย่าเยือกและอินชีเดินออกมาจากหลังฉากบรรลม จูตี้กำลังหลับพระเนตรอยู่เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าพระกันข้างหนึ่งก็กระดิกจากนั้นทรงลืมพระเนตรขึ้นฮ่องเต้ขุนนางต่างจ้องตากันเงียบพระเนตรจูตี้เต็มไปด้วยความงุนงงทรงมองอินฉีอยู่เนิ่นนานราวกับตกอยู่ในภวังค์ อินฉีรวบจรผมเผยเห็นหูซ้ายที่ขาวผุดผ่องจากนั้นก็ยกแขนเสื้อขึ้นหันกายและนั่งลงที่หน้าโต๊ะก่อนจะหยิบพู่กันขนแกะบนชั้นวางมาจุ่มลงบนแท่นฝนหมึกจูตี้ทรงยันพระวรกายลุกขึ้นอย่างบัวลอยตรัสเรียกว่าสวีอินฉีเม้มปากไม่ตอบคำลมเย็นยามดึกสงัดพัดโชยมาพาให้กระดาษชั้นดีบนโต๊ะ พลิกดังพับๆจากลาเมื่อต้นวสันต์ฟ้าดินขวางกั้นพรากจากหม่อมฉันคิดถึงฝ่าบาทนานแสนนานไม่สนว่าคนเป็นคนตายอยู่คนละภพมาพบสามีโดยเฉพาะทว่าสุดท้ายก็ไม่อาจฝ่าฝืนหกภพภูมิลิขิตสวรรค์ลายมืออินชีสวยสง่าลายเส้นปลายพู่กันจะมีกลิ่นอายอิสระเสรีของนรกซึ่งเป็นสิ่งที่สวีเหมือนเป็นคนจับพู่กันถ่ายทอดให้เองกับมือทีละขีดจูตี้มองลายมือนั้นอย่างเหม่อลอยจากนั้นก็เลื่อนไปมองใบหน้าด้านข้างอินชีท่านั้นพระอันสุชนก็หยดลงมาขณะอินชียกพู่กันเขียนว่าฟางเซียวหรูเป็นผู้จงรักภักดีในรัชกาลก่อนหากพระบาททรงประหารเขาโดยไม่ใยดีต่อราษฎรทั่วล่าหม่อมชั้นที่ปรโลก จูตี้ก็กายสั่นเทามาหยุดทรงยันโต๊ะมาแล้วเอียงกายมาจูตี้ยื่นพระหัตถ์ออกมาความลังเลเพียงชั่ววูบที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ลายมืออินฉีขาดช่วงอินฉีหันตัวหลบทำจูตี้ทรงคว้าได้เพียงความว่างเปล่าพระอันสุชนนองพระเนตรของจูตี้ทั้งสองต่างจ้องมองกันและการจูตี้ทรงสะอึกสะอื้นให้ขณะที่ริมฝีปากของอินชียกขึ้นเป็นรอยยิ้มปลอบโยนบางๆนิ้วมือคีบกระดาษแผ่นนั้นถวายจูตี้อย่างนอบน้อมจูสายตาของจูตี้จ้องที่มือซ้ายของอินชีแหวนยิงธนูหยกเปล่งประกายสะท้อนแสงสีเงินของจันทร์เต็มดวง อินชีใช้มือขวาปิดมือซ้ายไว้อย่างกระอักกระอ่วนไม่มีผู้ใดฉลาดไปตลอดทั้งชีวิตจูตี้เอ่ยอย่างเย็นชาอินชีอดไม่ได้หัวเราะลั่นจนตัวงอเขาหัวเราะจนน้ำตาไหลและจึงถือโอกาสตบกระดาษแผ่นนั้นลงบนอกจูตี้ตามด้วยหันกายนี้หยุดนะจูตี้คำรามใครสอนให้เจ้าทำเช่นนี้พี่เขยในใจข้ารู้ดีท่านพี่ไม่ได้ถือโทษท่านเลยแม้แต่น้อยอยากเข็นฆ่าผู้คนอีกเลยอินชีตอบอย่างเรียบเฉย จูตี้ถอนหายใจครั้งแล้วก็เล่าแล้วกล่าวว่าน้องเอ๋ยมาดื่มสุราเป็นเพื่อนเจิ้นสักจอกเถอะอินชีดึงแขนเสื้อยาวๆขึ้นหันหน้าไปมองอีกฝ่ายคล้ายกับลังเลใจเพียงชั่วพริบตาอินชีเหลือบมองมานั้นทำให้จูตี้ทรงรู้สึกว่าพระทัยเต้นแรงทอดเนตรจนรู้สึกเคลิบเคลิ้มเงาบางๆสะท้อนอยู่บนผิวน้ำกระจ่างใสกลิ่นหอมหวนลอยล่องอยู่ใต้แสงจันทร์บางเบา ภายในพระตำหนักบรรทมจุดตะเกียงสลัวสลัวไว้ไม่กี่ดวงอินฉีนั่งข้างโต๊ะหน้าเตียงมังกรเงียบๆมือถือกากระเบื้องเคลือบรินสุราสองจอกบาดแผลที่พระกันยังไม่หายดีฝ่าบาทหากยังทรงดื่มสุราไม่ได้กระหม่อมจะดื่มแทนฝ่าบาทเองอินฉีดื่มสุราจอกแรกจนก้นจอกหมดเกลี้ยงจากนั้นก็หยิบจอกสุราของจูตี้มาดื่มต่อจูตี้เพียงแค่มองอินฉีกระเม้งพลันเอ่ยว่าเจิ้นเป็นทุกข์ใจนัก อินฉีถอนหายใจกล่าวว่าจูเฉวียนไปแล้วตอนที่เดินทัพอยู่นั้นฝ่าบาททรงรับปากอะไรเขาไว้พระเนตรของจูตี้ใช้แววงุนงงจากนั้นตอบอย่างไม่ใส่ใจเจิ้นเปลี่ยนความคิดกระทันหันกระทั่งแผ่นเหล็กอภัยโทษก็มาให้เขาสักแผ่นอินชีหยอกล้อสีหน้าของจูตี้เปลี่ยนเป็นทะมึงถึงพลางกล่าวอย่างเย็นชาว่าอินชีกระทั่งพี่สาวเจ้ายังไม่กล้ายุ่งเรื่องของเจิ้นอินฉียื่นจอกสุรามาใกล้ริมฝีปากจากนั้นก็ตอบว่าเพราะฉะนั้นนางถึงตายและกระดกเข้าลำคอจนหมดจอกสุราฤทธิ์แรงเข้าสู่ลำคอทำให้อินชีสำลักออกมาหลายครั้งบนใบหน้าปรากฏสีแดงระเรื่อและเขาเช็ดริมฝีปากแล้วเอ่ยกระหม่อมทูลลาขณะกำลังจะลุกขึ้นซันเป่าวิ่งมาจากนอกพระตำหนักอย่างเร่งรีบไม่เห็นอินชีกระตาค้างไปในทันใดก่อนจะตกใจจนคุกเข่าซันเป่าอินชีเรียกยิ้มยิ้มคุณชายน้อยเรสีหน้าซันเป่าดูมั่นใจขึ้นเล็กน้อยจากนั้นก็กล่าวต่อกราบทูลฝ่าบาทหน่วยบูรพาร้อยกว่าคนถูกทหารอารักขาหนิงอ๋องสังหารจนพ่ายแพ้ไม่อาจหยุดไว้ได้ขณะนี้หนิงอ๋องออกจากภูเขาจือจินมุ่งไปทางตะวันตกแล้วพะยะค่ะ หน่วยบูรพาหรืออินชีเอ่ยอย่างสงสัยคืออะไรซันเป่าดูมีสีหน้าลำบากใจมองอินชีสลับกับจูตี้ทันใดนั้นอินชีก็เข้าใจจะต้องเป็นหน่วยที่ตั้งขึ้นใหม่เพื่อมาคานอำนาจขององครักษ์เสื้อลายเป็นแน่จูตี้กล่าวอย่างไม่รีบร้อนดื่มสุราต่อเถอะซันเป่ายังคงคุกเข่าอยู่หน้าพระตำหนักจูตี้ทรงรินสุราด้วยพระองค์เองแล้วตรัสว่าดื่มจอกนี้และข้าจะปล่อยน้อง17ไปอินฉีจ้องจูตี้อยู่สักพักก่อนจะรับจอกสุรามาดื่มรวดเดียวหมดจูตี้รินสุราจนเต็มจอกอีกครั้งจากนั้นเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจอีกไม่กี่วันเจ้าจะพาเจ้ากลับไปเปยผิงแล้วนะยังจำต้นท้อที่เจ้าปลูกในสวนเองกับมือต้นนั้นเมื่อครั้งที่เจิ้นพาเจ้าคุ้มกันอาณาเขตเปยผิงได้หรือไม่อะไรนะอินชีขมวดคิ้วถามจูตี้หัวเราะขึ้นมาหยอกล้อว่าเจ้าจำไม่ได้แล้วจริงๆเหรออินชีสายสายอย่างสับสนจากนั้นจูตี้ก็ตรัสว่าฟูเหรินเมื่อครั้งที่ออกจากนครหลวงปีนั้นมาฮงเฮาทรงประทานผลท้อให้เจ้าเจ้ากินท้อเหล่านั้นตลอดทางไปยังเป่ยผิงจากนั้นก็เก็บเมล็ดแล้วฝังลงในสวนบ้านเราฤดูใบไม้ผลิต่อมาหน่ออ่อนก็แทงทะลุดินจังจำได้หรือไม่อินชียกจอกสุราทำเห็นเงาสะท้อนดวงตากระจ่างใสของเขาในสุรา ดื่มหนึ่งจอกแล้วเจิ้นจะละเว้นคนตระกูลฟางหนึ่งคนอินชีตอบอย่างงึมงำเช่นนั้นก็ขอพระทัยฝ่าบาทที่ทรงเมตตาพะยะค่ะตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนอาหารยังไม่ตกถึงท้องอินชีเลยแม้แต่นิดเมื่อพบค่ำถูกกอกสุราอยู่ภายในเรือนอีกทั้งยังอาเจียนแล้วอาเจียนอีกขณะนี้จึงรู้สึกไร้เรี่ยวแรงกระเพาะที่เดิมทียังว่างเปล่าเมื่อดื่มสุราร้อนแรงไปหลายจอกตอนนี้จึงรู้สึกทั้งมึนหัวและตาพร่าทว่าเมื่อได้ยินคำพูดของจูตี้สุดท้ายก็ยกจอกนั้นขึ้นดื่มจนหมดอินชีหลับตาทั้งสองข้างลงไอออกมาสองสามครั้งจากนั้นก็ข่มความอึดอัดที่อกแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทยังไม่ทันจะพูดจบมือของจูตี้ก็ยื่นมาบีบคออินชีและดึงขึ้นเบาๆอินชีถูกดึงจะต้องเงยศีรษะขึ้นในดวงตาของจูตี้ปรากฏความเศร้าโศกดึงดันที่ยากจะอธิบายจูตี้พึมพำราวกับจิตใจล่องลอยไปถึงอดีตแสนไกลยังจำได้หรือไม่ผู้เหรินต้นท้อในสวนต้นนั้นเจ้ากับข้าปลูกด้วยกันหลังจากฉลองเทศกาลเสร็จพวกเราก็กลับบ้าน อินฉีรีบทักท้วงฝ่าบาททรงปล่อยพระทัยให้เศร้าโศกเป็นเกินไปไม่ได้นะพะยะค่ะกระว่าทันทีที่พูดจบสองตากระพันมืดสนิทอีกครั้งอินฉีหน้ามืดตาลายไปชั่วขณะหลังจากดื่มสุราพิษจอกนั้นของเที่ยเฉียนแล้วเขาก็มักจะทนฤทธิ์สุราไม่ไหวทำให้รู้สึกหน้ามืดวิงเวียนศีรษะเวลาดื่มสุราทันใดนั้นแววตากระพ้าเลือนสายตาไม่รับรู้อะไรอย่าแต่ต้องเขาทั่วพระเพิ่งคำรามอย่างคุ้มคลั่งและพังหน้าต่างพระตำหนักเข้ามาเพียงชั่วพริบตาบานหน้าต่างไม้ก็แตกเป็นชิ้นนับไม่ถ้วนซันเป่ารีบชักดาบข้างเอวออกมาอินชีตะโกนอย่างหวาดผวายาสิทธิพี่ยาสามหาผู้ใดก็ได้จะรีบจับทั่วป้าเฟิงซาจูที่ผลักอินชีออกอย่างแรงแล้วคว้าจอกสุราขึ้นเวี่ยงไปทางทั่วป้าเฟิงดาบซิวซุนวาดออกเป็นวงแสงซ้ายหนึ่งกระทบกับจอกเศษกระเบื้องกระเด็นไปทั่วพระตำหนักสุรากระเซ็นเปื้อนไปทั่ว ทั่วป้าเฟิงราวกษัตริย์ป่าคลุ้มคลั่งเขาสะบัดดาบซิวจุนออกทันใดนั้นซันปากกระโปเข้าใส่จากด้านหลังและฟันดาบไปที่เอวทั่วป้าเฟิง ร่างกายพร้อมสูงกันทั่วป้าเฟิงก้มหลบเป็นแนวราบพุ่งไปหาจูตี้ขยับข้อมือเวียงดาบซิวสุนลงไปใช้ดาบยันพื้นไว้ส่งผลให้น้ำหนักของทั้งร่างค้ำอยู่บนปลายดาบบางๆ สองเท้าของทั่วป้าเฟิงยืมแรงดิดขึ้นเท้าก็หนึ่งถีบใส่กลางอกซันเป่าทำให้ดาบโค้งหลุดจากมือซันเป่าทันทีขณะที่ปากก็กระอักเลือดสดออกมาแล้วร่างกระเด็นออกจากพระตำหนักดาบซิวฉุนทนรับแรงไม่ไหวก็ถึงกับหักนางเกร่งเป็นสองส่วนทั่วพระเฟิงล้มลงแล้วกลิ้งอยู่บนพื้นหนึ่งตลบมือยังถือดาบที่หักอยู่ครึ่งเล่มจากนั้นพุ่งตรงเข้าหาจูตี้ สองตาของอินชีกลับมาชัดเจนดังเดิมก่อนจะคุ้มกันจูตี้ไว้ด้านหลังองครักษ์เสื้อลายสีนายพุ่งเข้ามาข้างในพระตำหนักทว่าทั่วป้าเฟิงก็ใกล้จะถึงตัวจูตี้แล้วอินชีดึงปิ่นหยกออกมาแล้วซัดไปทางทั่วป้าเฟิง ม่านตาของทั่วพระเฟิงหดตัวอย่างกระทันหันปิ่นหยกนั้นพุ่งแหวกอากาศโจมตีถูกจุดชีพจรที่ข้อมือเขาทั่วพระเฟิงสะบัดมือโยนดาบหักครึ่งออกไปอย่างแม่นยำดาบยังคงหมุนอยู่กลางอากาศจากนั้นก็หล่นลงบนปักที่ด้านล่างเตียงมังกรปิ่นหยกร่วงลงพื้นเสียงดังกังวานก่อนจะแตกเป็นเสียงองครักษ์เสียลายกับข้าหลวงตรวจการกรูขึ้นมาเกือบ10 คนทั่วพระเฟิงถูกกดร่างไว้กับพื้นก็หอบหายใจพางร้องเรียกอินชี จูตี้ตวาดอย่างเดือดดาลลากออกไปเขายังคงขัดขืนอย่างรุนแรงทำให้องครักษ์เสียลายหลายนายกดร่างไว้ไม่อยู่ทันทีจึงพากันทยอยชักดาบอินชีรีบโกนยาวู่วามทั่วพระเฟิงหอบหายใจมองอินชีนิ่งๆ จากนั้นเขาก็ถูกคุมตัวออกไปนอกพระตำหนักบรรทมเมื่อทั่วพระเฟิงถูกพาตัวออกไปอินชีก็รีบหันไปทางจูตี้และคุกเข่าลงกันหมอบพรางเอ่ยน้ำเสียงสั่นเทาฝ่าบาทอย่าฆ่าศิษย์พี่ข้าอย่าฆ่าเขาจูตี้เอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ในสายตาพวกเจ้าเจิ้นดูที่ชอบ เจิ้นดูชื่นชอบการฆ่าคนขนาดนั้นเลยหรือจากนั้นตะโกนออกมาเสียงดัง เจิ้นดูชอบฆ่าคนขนาดนั้นหรือพูดจบก็พลันยกพระบาทถีบโต๊ะสุราจนกระเด็น ซันเป่าตกใจจนคุกเข่าลงอีกครั้งเจ้าลุกขึ้นมาจูตี้ออกคำสั่งอินฉียังคงคุกเข่าพลางร้องว่าพี่เคยได้โปรดละเว้นศิษย์พี่ข้าเถิดตั้งแต่เด็กพวกข้าทั้งสองก็ใช้พึ่งพากันและกันไม่มีเขาก็ไม่อาจ ก็ข้าก็ไม่อาจอยู่ได้พี่เขยจูตี้สูดลมหายใจเข้าลึกๆทรงตะคอกใส่อินฉีดังสนั่นอย่างควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ลุกขึ้นความเงียบเข้าปกคลุมอยู่พักหนึ่งจากนั้นจูตี้เอ่ยด้วยท่าทางราวกับสติเลื่อนลอยอินฉีลุกขึ้นอินฉีน้ำตาหนองหน้าก็ร้องไห้จนสั่นสะท้านไปทั้งตัวทันใดนั้นก็ถูกจูตี้กระชากเส้นผมและลากตัวขึ้นมาจูตี้ถอนหายใจขณะอินฉียังคงวิงวอนว่าพี่เขยท่านฆ่าฟางเฉียวหรูเถอะอยากฆ่าใครก็ฆ่าเลยข้าไม่กล้าพูดแล้วแต่อย่าทำศิษย์พี่ข้าพูดยังไม่ทันจบเบื้องหน้าของอินฉีก็พลันมืดมิดมาอีกครั้งเขาสึกหน้ามืดจนเซล้มไปด้านหน้าจูตี้กอดเอวอินฉีไว้ให้เขาพิงไหล่ของตนและเอ่ยเสียงต่ำว่าไม่ฆ่าเขาก็ได้และก็อย่าขังเขาด้วยโปรดทรงเมตตาปล่อยเขาออกมาเถอะเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนิสัยขโมทะลุเช่นนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาไม่ได้จะปลงพระชนฝ่าบาทจริงๆอินฉีและล่ำลักกล่าวพลางสะอึกสะอื้นไปด้วยจูตี้ตรัสเสียงตอบเสียงอ่อนเจิ้นจะอนุญาตให้เจ้าไปส่งเขาแต่ก่อนก็เป็นเช่นนี้มิใช่หรือมีแค่เจ้านี่แหละที่พี่ยอมให้เอาแต่ใจได้จูตี้สวนดูสิตามใจเจ้าจนเสียนิสัยเลยจริงๆจากนั้นจูตี้ก็สอดนิ้วมือเข้าไปที่อกเสื้ออินชีมืออีกข้างโอบเอวเขาและดึงสายรัดชุดสีดำออกอินชีสั่นเทาไปทางกายขณะพยายามถอยออกไปครึ่งก้าวทว่ากลับถูกจูตี้ดึงรั้งกลับไปอย่างแรงจูตี้ตาเสียงแผ่วเบาเวินเอ๋อและจุมพิษลงมา ภาพข้างหน้าอินฉีเป็นสีดำสนิทอีกครั้งทว่าหนนี้กลับเนิ่นนานยิ่งนักราวกับแสงสว่างค่อยๆหายลับไปจากวิสัยทัศน์ของเขาทันใดนั้นอารมณ์บางอย่างก็ทะลักขึ้นมาทำให้ทั้งร่างรู้สึกเปราะบางจนสั่นสะท้านอย่างรุนแรงชั่วขณะที่สายลมเย็นเยือกพัดผ่านพระตำหนักบรรทมความรู้สึกขณะที่พระพักตร์ร้อนระอุ พระหัตถ์ร้อนระอุของจูตี้ลูบไล้ไปบนผิวหนังทั้งชีวิตนี้อินชีก็ไม่วันลืมได้ลงจู่ๆเขาก็พลันรู้สึกสิ้นหวังจากก้นบึ้งของหัวใจแวบหนึ่งเขาโผกอดจูตี้อย่างตื่นตระหนกเพราะอีกฝ่ายคือที่ยึดเหนี่ยวเพียงหนึ่งเดียวในความมืดแต่แล้วกลับหดมืออย่างหวาดผวาอินชีรู้สึกหวาดกลัวจากใจจริงเขาทำท่าจะเดินหนีแต่ว่ากลับสะดุดโต๊ะน้ำชาที่พลิกคว่ำอยู่จนล้มลงซันเป่าซันเป่าอยู่ไหนอินชีตะโกนซันเป่าซันเป่ารู้สึกทำอะไรไม่ถูกเป็นอย่างยิ่งไม่กล้าเชื่อว่าคนที่เดินสเปะสปะชนนู้นชนนี่คืออินชีผู้นั้นเจ้าจะไปไหนจูตี้ถามอย่างอ่อนโยนอินชี จูตี้คว้าคอเสื้ออินชีไว้ให้ส่วนอินชีกลับร้องไห้ขอความเมตตาไม่หยุดข้าผิดไปแล้วพี่เขยไม่สิฝ่าบาทจูตี้กระชากชุดของอินชีออกทาบร่างลงบนแผ่นหลังของเขาอินชีสูดลมหายใจเข้าลึกดวงตาทั้งสองข้างเห็นเพียงแต่ความมืดสนิทเขาตะโกนพลางดิ้นรนอยู่ใต้ร่างจูตี้ไม่หยุดฝ่าบาทกระหม่อมผิดไปแล้วโอ้ยเจ็บ ขณะอินชีร้องและตะโกนด้วยความเจ็บปวดจูตี้ยื่นมือข้างหนึ่งมาบีบคออินชีแน่นเมื่ออินชีขัดขืนสุดชีวิตจูตี้ก็ตบหน้าเขาอีกฉาดหนึ่ง อินชีถูกตบจนเกือบหมดสติมีดปีกจักจั่นหล่นออกมาจากในแขนเสื้อตกลงพื้นดังเกร่งเบาๆมือที่ยังกระตุกอยู่เป็นระยะของอินชีพยายามยื่นมาด้านหน้าทว่ากลับถูกจูตี้กดไว้อย่างแรงนิ้วมือเรียวยาวของอินชีถูกคมมีดบาดจนเกิดเป็นรอยเลือดสีแดงเข้มลากยาวที่พื้นซันเป่ามองภาพอยู่ตรงหน้าอย่างตื่นตะลึงชุดสีดำบนร่างอินชีถูกกระชากออกเกือบครึ่งเผยเห็นหัวไหล่ขาวผ่องและเรือนร่างที่ดิ้นรนสุดกำลังอยู่ใต้ร่างจูตี้ จูตี้ใช้เข่ากดหลังคออินชีไว้พลางเงยหน้าทอดมองหงส์สยายปีกบินที่สลักบนยอดพระตำหนักจากนั้นก็ยื่นมือไปปลดคอเสื้อชุดคลุมมังกรที่ยาวถึงต้นคอและแกะออกอย่างรวดเร็วปรากฏให้เห็นแผ่นอกและกล้ามท้องกำยำฝ่าบาทซันเป่าล้มลุกคลุกคลานเข้ามาพลางโขกศีรษะซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับทุบกระเทียมคุณชายน้องเป็นห่วงก็เลยสับสนไปอยากกาฝ่าบาททรงเมตตาจูตี้พูดเสียงเย็นชาซันเป่าจะเองจะเป็นกบฏก็จะเป็นกบฏให้ได้หรือออกไปเฝ้านอกประตูสหเสียงกรีดร้องของอินฉีที่ดังมาจากด้านในพระตำหนักเพียงไม่นานก็เป็นเสียงร้องขออ้อนวอนตามด้วยเสียงตบหน้าดังกังวานล้ายชาติและเสียงต่างๆก็ค่อยๆเบาลงจูตี้พอพระทัยยิ่งนักก็กดร่างอินชีไว้นอนทับลงไปจากด้านล่างและจูบใบหน้าด้านข้างของเขาเบาๆริมฝีปากสัมผัสถูกน้ำตาที่รสเค็มนิดๆเสื้อผ้าอินชีถูกดึงออก เขาสัมผัสได้ถึงแก่นกายแข็งขึงของกลางวางคาจูตี้จ่อที่ข้างหลังตนเอง อินชีรู้สึกว่าช่องทางด้านหลังถูกทุกรานจนแสบแสบราวกับจะฉุกฉีกออกจากกันจนเขาต้องคำรามมาด้วยความเจ็บปวดฆ่าข้าเสียให้ข้าตายไปเลย อินชีกรีดร้องดังลั่นมือคลำไปมาบนพื้นไม่หยุดจนเจอเศษกระเบื้องแผ่นหนึ่งขณะที่หยิบมาปาดคอตัวเองนั้นก็ถูกจูตี้ตบหน้าเข้าอย่างจัง อินชีแทบจะหายใจไม่ทัน เลือดสดๆทะลักเต็มโพรงปากแต่แล้วจูตี้ก็จมพิษลงมาอย่างอ่อนโยนอีกครั้งรายงานทั่วปั๊บเฟิงรายงานรายงาน ทั่วปั๊บเฟิงสังหารองครักษ์ประตูวังไป10 กว่านายแล้วตอนนี้กำลังมุ่งหน้ามาที่วังหลังพะยะค่ะจูตี้คำรามอย่างเปี่ยมด้วยโทสะกบฏหากผู้ใดบังอาจร่วมกบฏกับเขาจงบันทึกชื่อเอาไว้ระดมพล ทหารมาล้อมพระตำหนักซะ อินชีเอ่ยอย่างยากลำบากเขามีแค่ตัวคนเดียวแต่ไหนแต่ไรเขาก็ตัวคนเดียวรายงานฝ่าบาทโปรดเสด็จไปหลบที่สวนดอกไม้หลวงชั่วคราวเถิดพะยะค่ะ คนคนนั้นขึ้นมาบนหลังคาแล้วจูตี้ตะโกนอย่างหมดความอดทนว่าซันเป่าอยู่ที่ใดคนเป็นพันจับคนเพียงคนเดียวไม่ได้ระมือธนูหน่วยบุรพาซะอินชีหลับตาลงร้องไห้อย่างสิ้นหวังอย่าฆ่าเขาและเพียงชั่วพริบตาเสียงการต่อสู้ที่ลอยมาจากที่ไกลๆก็พลันดังขึ้นเสียงหอนราวกับหมาป่าของทัวป้าเฟิงดังก้องท้องฟ้ายามราตรีตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนนับไม่ถ้วนซันเป่าชักดาบออกจากฝักอีกครั้งหนึ่งทั่วป้าเฟิงระเบิดเสียงตะโกนอินชี อินชีครำไปมั่วซั่วอย่างไรจดหมายตะโกนอย่างอ่อนแรงว่าศิษย์พี่พาข้าไปด้วยเสียงเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นและซันเป่ากระแทกจนร่างลอยทะลุ บานหน้าต่างที่ปิดอยู่ล้มเข้าไปในพระตำหนักศิษย์พี่พาข้าไปด้วยอินชีตะโกนเสียงดังอย่างไร้ซึ่งความหวัง ทัวปะเฟิงโชกเลือดไปทางร่างท่อนแขนข้างหนึ่งห้อยอยู่ข้างกายบนหัวไหล่มีแผลถูกดาบโค้งของซันเป่าฟันเป็นรอยลึกกำลังตะเกียกตะกายคลานเข้ามาในพระตำหนักขณะนั้นนอกพระตำหนักมีองครักษ์ถือดาบอีกนับเป็นถ้วนหลั่งไหลกันเข้ามาแต่เมื่อเห็นภาพนี้ก็ต่างตะลึงอยู่กับที่อินฉีทั่วปะเฟิงทั้งเกรี้ยวกราดทั้งเศร้าโศกร้องคำรามเสียงดังลั่นอินฉียื่นมือข้างหนึ่งออกมาอย่างยากเย็นจูตี้ตะโกนสวนว่าทุ่มตัวเข้าไป ทั่วป้าเฟิงล้มอยู่ในแอ่งเลือดใช้แรงเฮือกสุดท้ายตะเกียกตะกายมาคว้าข้อมือของอินชีโดยไม่สนอะไรทั้งสิ้นมือของทั้งคู่ห่างกันเพียงแค่สองชุนชั่วขณะที่จะสัมผัสกันนั้นทั่วป้าเฟิงถูกฟาดอย่างแรงจนหมดสติหากมิอาจสยายปีกโบยบินเคียงกันเช่นนั้นข้าจักสูญสิ้นด้วยรักนี้อินชีพึมพำ จูตี้มองภาพที่เกิดขึ้นด้วยความหวาดกลัวทั่วร่างของทัวป้าเฟิงถูกลากออกไปทิ้งรอยเลือดบนพื้นเป็นสายก่อนจะหายลับออกไปจากพระตำหนักบรรทมจูตี้ปล่อยอินชีโดยไม่รู้ตัวกล่าวเสียงสั่นเครือว่า เฟิงเอ๋อยอมสู้เพียงคนเดียวลำพังอย่างนั้นหรืออินชีสะบัดมือหลุดจากจูตี้เมื่อกรำจนพบมุมโต๊ะที่พลิกคว่ำอยู่ก็กระแทกศีรษะของตนใส่มุมแหลมนั้นอย่างแรงเลือดสดๆไหลเป็นทางจากหน้าผากก่อนที่เขาจะฟุบร่างลงบนพื้นและสิ้นสติไป จบตอนที่42นะครับ สรุปว่าโดนใช่ไหมโดนไปหนึ่งครั้ง ขอบคุณครับ